อัสสลามุอะลัย
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أنا اسمي ฮานิฟ ยะละวงศ์
أنا اسمي ซาเนียสุขสวัย
أنا اسمي อับบาส ยงพงศ์
أنا اسمي ฟาติน พงษ์พานิดา
أنا اسمي อับดุลมาลิก วิลาคำ
أنا اسمي อามานะห์ นาอุดม
أنا اسمي มูฮัมหมัด นอริวงศ์
أنا اسمي ฟาติมา สุขสวัย
أنا اسمي ยูนุส สุขสวัย
أنا اسمي มุมินะ วงศ์สมาน
أنا اسمي อิสมาแอน เนงอะ
أنا اسمي ฟาริดะห์ นิ่มเจริญ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหะดีษต่างๆ พร้อมความหมาย แต่ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนว่าหะดีษคืออะไร หะดีษคือคำพูด การกระทำ การยอมรับ และคุณลักษณะ ตลอดจนชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
การรับประทานอาหาร อันจาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าว กาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตะกุลูบิชิมาล ฟะอินชัยฏอนยะกุลูบิชิมาล รายงานจากท่านจาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวว่า รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายอย่ารับประทานอาหารด้วยกับมือซ้าย แท้จริงชัยฏอนนั้นมันรับประทานอาหารด้วยกับมือซ้าย บันทึกโดยมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ อิสลามส่งเสริมให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายรับประทานอาหารด้วยกับมือขวา เพราะผู้ใดรับประทานอาหารด้วยกับมือซ้าย เขาคือพวกของชัยฏอน
ลักษณะของผู้ศรัทธา อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าว กาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลมุอ์มินุลกะวียุ ค็อยรุน วะอะฮับบุอิลัลลอฮ์ มินัลมุอ์มินิดดออีฟ รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ศรัทธาที่มีอีหม่านที่แข็งแกร่งนั้นดีกว่าและเป็นที่รักยิ่ง ณ อัลลอฮ์มากกว่าผู้ศรัทธาที่มีอีหม่านที่อ่อนแอ บันทึกโดยมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ อัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่แข็งแกร่งในการศรัทธาต่อพระองค์ ผู้ศรัทธาที่มีอีหม่านที่แข็งแกร่งนั้นดีย่อมเป็นที่รักยิ่ง ณ อัลลอฮ์มากกว่าผู้ศรัทธาที่มีอีหม่านที่อ่อนแอ
ส่วนหนึ่งของสวรรค์ อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอล กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบัยนะบัยตีวะมินบารีเราดอตุนมินริยาดิลญันนะห์ รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า สถานที่ระหว่างบ้านของฉันและมิมบัรของฉันเราดอเป็นส่วนหนึ่งของสวนสวรรค์ บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ ท่านนบีส่งเสริมให้เราละหมาดตะฮียะตุลมัสยิดสองรอกอะห์ในมัสยิดของท่าน มัสยิดของท่านนบีนั้นมีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสวนสวรรค์เรียกว่า อารอดออัชรีฟะห์ การละหมาดในอารอดอนั้นถือว่าประเสริฐและได้รับความดีจากอัลลอฮ์มากมาย
การละหมาดของบรรดาสตรีที่มัสยิด อันอิบนีอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา กอนกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตัมนะอูนิซาอะกุมุลมัซาญิดวะบุยูตุฮุนนะคอยรุลละฮุนนะ รายงานจากท่านอิบนีอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา กอน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าพวกท่านจงอย่าห้ามบรรดาสตรีออกไปยังมัสยิดแต่บ้านของพวกนางนั้นดียิ่งสำหรับพวกนางบันทึกโดยอบูดาวุดสิ่งที่ได้รับจากหะดีษการละหมาดของบรรดาสตรีที่มัสยิดถือว่าอนุญาตและการละหมาดของบรรดาสตรีที่บ้านของนางถือว่าประเสริฐยิ่ง
พระบุญของการสร้างมัสยิด อันอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอนกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันบานาลิลลาฮิมัสยิดันบานัลลอฮุละฮูบัยตันฟิลญันนะห์ รายงานจากท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดสร้างมัสยิดหลังหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะทรงสร้างบ้านหลังหนึ่งให้แก่เขาในสวงสวรรค์บันทึกโดยมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนแก่ผู้ที่สร้างหรือผู้ที่ทนุบำรุงมัสยิดนั้นคือสวนสวรรค์ การสร้างหรือการทนุบำรุงมัสยิดคือหน้าที่ของมุมินทุกคน และมิอนุญาตให้ใช้เงินของคนกาเฟรเป็นอันขาด
สิ่งที่ทำให้เกิดมึนเมาถือเป็นบาปใหญ่ อันอาอิชารอฎิยัลลอฮุอันฮา อานินนบียีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอนกุลลุชะรอบินอัสการอฟะฮุวะฮารอมุน รายงานจากท่านหญิงอาอิชารอฎิยัลลอฮุอันฮา จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า เครื่องดื่มทุกชนิดที่ทำให้เกิดมึนเมาถือเป็นสิ่งต้องห้ามฮารอมทั้งสิ้น รายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ สิ่งที่ทำให้เกิดมึนเมาถือเป็นบาปใหญ่ สุราหรือเหล้านั้นอาจทำให้ผู้ดื่มมึนเมาขาดสติสัมปชัญญะ หรือกระทำในสิ่งที่ชั่วช้าได้ทุกชนิด จำเป็นที่มุสลิมทุกคนต้องออกห่างจากสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหมด สิ่งที่ทำให้เกิดการมึนเมาส่วนน้อยของมันก็เป็นที่ต้องห้าม เช่นเดียวกับส่วนมากของมัน
ความประเสริฐของผู้ที่เรียนและสอนอัลกุรอาน อันอุสมาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าว กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คอยรุกุมมันตะอัลละมัลกุรอานวะอัลละมะฮู รายงานจากท่านอุสมาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือผู้ที่ศึกษาอัลกุรอานและสอนอัลกุรอาน บันทึกโดยอัลบุคอรี สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ ผู้ที่เรียนและสอนอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นคนดีที่สุด จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคนที่จะเรียนรู้และสอนอัลกุรอาน และจะต้องปฏิบัติตามอัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิต เขาจะได้รับผลตอบแทนอีกมากมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ภาคผลที่ตามผู้ตายไปยังหลุมศพ อันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบียีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอล ยัจมะอุลมัยยิสซะลาซะ อะฮลุฮูวะมาลุฮูวะอะมะลุฮู ฟะยัรจิอูอิสนานวะยับกอวาฮิดุน ยัรจิอูอะฮลุฮูวะมาลุฮูวะยับกออะมะลุฮู รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มีสามประการที่จะติดตามผู้ตายไปคือ ครอบครัวของเขา ทรัพย์สินของเขา และการงานของเขา แต่สองประการจะกลับไป มีประการเดียวเท่านั้นที่จะคงอยู่กับเขา ครอบครัวและทรัพย์สินของเขานั้นจะกลับไป แต่การงานของเขานั้นจะคงอยู่ บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ อิสลามส่งเสริมให้มนุษย์ทุกคนทำแต่สิ่งดี ครอบครัวและทรัพย์สินนั้นเป็นเพียงเครื่องประดับในโลกนี้เท่านั้น และสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องตระเตรียมเป็นเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือความดี ผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้นคือผู้ที่ตระเตรียมตัวเองไว้เผชิญกับโลกอาคิเราะห์
สิ่งต้องห้ามสำหรับผู้ชาย อันอาลียิบนีอบีตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าว อินนะรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะคอซะฮะรีรอน ฟะญะอะละฮูฟียะมีนิฮิ วะอะคอซะซะฮะบัน ฟะญะอะละฮูฟีชิมาลิฮิ ซุมมะกอล อินนะฮาซัยนิฮารอมุน อะลาซุกูริอุมมะตี รายงานจากท่านอาลีบินอบีตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวว่า แท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอาผ้าไหมมาวางไว้ในมือขวาของท่าน และเอาทองคำมาวางไว้ในมือซ้ายของท่าน ท่านกล่าวว่าสิ่งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งต้องห้ามฮารอม แก่บรรดาผู้ชายประชาชาติของฉัน บันทึกโดยอาหมัด อบูดาวูด และอันนะซาอี สิ่งที่ได้รับจากหะดีษนี้จำเป็นสำหรับมุมินชายทุกคนที่จะต้องออกห่างจากสิ่งที่ศาสนาห้าม โดยไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของท่านรอซูลเป็นอันขาด อิสลามห้ามผู้ชายสวมใส่ผ้าไหมและทองคำ เพราะนั่นคือเครื่องประดับของสตรี อิสลามห้ามผู้ชายเลียนแบบผู้หญิงโดยเอาเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับต่างๆมาใส่
ความประเสริฐของการละหมาดในเวลา อันอับดุลลาห์ อิบนีมัสอูด รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอล ซะอัลตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัยยุลอามัลอะฮับบุอิลัลลอฮ์ กอล อัศศอลาตุอะลาวะกติฮา กุลตุ ซุมมะอัยยุล กอล บิรุลวาลิดัย กุลตุ ซุมมะอัยยุล กอล อัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ รายงานจากท่านอับดุลลาห์บินมัสอูด รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวว่า ฉันถามท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า การงานชนิดใดเป็นที่รักยิ่งณอัลลอฮ์ ท่านตอบว่าการละหมาดในเวลาของมัน ฉันถามอีกว่าแล้วมีสิ่งใดอีก ท่านตอบว่าการทำความดีต่อบิดามารดา ฉันถามอีกว่าแล้วมีสิ่งใดอีก ท่านตอบว่าการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ อิสลาม การละหมาดที่ดีที่สุดนั้นคือการละหมาดที่ปฏิบัติในเวลาของมัน อิสลามห้ามเนรคุณต่อบิดามารดา และอิสลามส่งเสริมให้ทำความดีต่อบิดามารดา ความประเสริฐของมนุษย์คือผู้ที่ศรัทธาและต่อสู้ด้วยตัวของเขาและทรัพย์สินของเขา
อิสลามส่งเสริมให้พี่น้องมุสลิมรักกัน อันอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าว ลายูมินุอะฮัดุกุม ฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิ มายุฮิบบุลินัฟซิฮิ รายงานจากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า คนหนึ่งในหมู่พวกท่านจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าเขาจะรักที่จะให้แก่พี่น้องของเขา ดังที่เขาชอบที่จะให้แก่ตัวเอง บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษนี้ อิสลามส่งเสริมให้รักพี่น้องมุสลิมด้วยกันเหมือนกับที่เขารักตัวเอง อิสลามห้ามตัดสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติ ผู้ใดที่รักพี่น้องของเขา ถือว่าเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์
มุสลิมต้องมีความเมตตา อันอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าว กอบลนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฮะซันอิบนะอะลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา วะอินดะฮุลอักเราะอุบนุฮาบิซิตตะมีมียุจาลิซัน ฟะกอล อินนะลีอัชเราะตันมินัลวะลัด มากับบลันตุมินฮุมอะฮะดา ฟะนะศรอิลัยฮิรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอล มันลายัรฮัมลายุรฮัม รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจูบฮะซันบุตรของอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา โดยในขณะนั้นมีท่านอันอักเราะห์บินฮาบิดอัตตะมีมีนั่งอยู่ด้วย อันอักเราะห์กล่าวว่า ฉันมีลูก10 คน ฉันไม่เคยจูบคนใดคนหนึ่งเลย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมองดูเขาและกล่าวว่า ผู้ใดที่ไม่เมตตาผู้อื่น เขาจะไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้มุสลิมทุกคนมีความเอ็นดูเมตตาอยู่เสมอ ผู้เป็นพ่อแม่สมควรจูบลูกหลานเพื่อแสดงความรักใคร่เอ็นดูเมตตา ผู้ใดที่ไม่เมตตาผู้อื่น เขาจะไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์